5 ข้อที่ลูกค้าควรรู้ก่อนจัดไฟแนนซ์ซื้อรถมือสองค่ะ ข้อแรกนะคะ เงื่อนไขการดาวน์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็เครดิตลูกค้าเป็นหลักนะคะ แล้วก็รุ่นรถแล้วก็ปีรถของที่ลูกค้าจะซื้อนะคะ อย่างสมมติลูกค้าเครดิตดีประวัติผ่อนตรง เป็นพนักงานบริษัทหารายได้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เงื่อนไขก็จะฟรีดาวน์หรือว่าดาวน์น้อยมากๆหลักหมื่นหรือประมาณ 5-10% เท่านั้นนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ การเช็คเครดิตของลูกค้านะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะก็จะมีแอปพลิเคชันของทางธนาคารค่ะที่สามารถเช็คออนไลน์ได้แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแบบลองยื่นจัดไฟแนนซ์ก่อนให้เสียเวลาหรือยุ่งยากอีกต่อ ส่วนแอปพลิเคชันของธนาคารนะคะ ก็จะมีแนะนำทั้งหมด 4 ธนาคารด้วยกันนะคะ ก็จะมีของธนาคารกรุงไทยนะคะ ที่ชื่อว่ากรุงไทย Next นะคะ แล้วก็มีธนาคาร TTB ชื่อว่า TTB Touch นะคะ แล้วก็มีของบัวหลวง M Banking ค่ะทางธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วก็ธนาคารที่ 4 คือธนาคารเกียรตินาคินที่แอปพลิเคชันชื่อว่า KKB Mobile Banking นะคะ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนอย่างการจัดไฟแนนซ์ทั่วๆไปทั้งป้ายแดง หรือว่าจะซื้อบ้านใช้เอกสารเหมือนกันนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับอาชีพของลูกค้า ส่วนใหญ่ถ้าพนักงานประจำหรือว่าพนักงานบริษัทก็ใช้แค่เอกสารสำเนาบัตรประชาชน 3 ชุดค่ะ ทะเบียนบ้าน 3 ชุดนะคะ สลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ ถ้าอย่างเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของบริษัทก็เพิ่มทะเบียนพาณิชย์ค่ะ หรือว่าหนังสือรับรองบริษัทนะคะ อย่างลูกค้าค้าขายหรือว่าเป็นเช่าร้านเนี่ยค่ะก็ใช้สัญญาเช่าค่ะ หรือว่าทะเบียนพาณิชย์เท่านั้นเองนะคะ ส่วนวิธีการคิดค่างวดรถนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ แนะนำคิดตามสูตรนี้เลยนะคะ ยอดจัดคูณดอกเบี้ยคูณปีบวกยอดจัดหารด้วยเดือนนะคะอย่างสมมติว่ายอดจัด 1 ล้านคูณดอกเบี้ย 2.99% นะคะ แล้วก็คูณปีเราผ่อน 5 ปีใช่ไหมคะ แล้วก็บวกด้วยยอดจัดนะคะ แล้วก็หารด้วยเดือนนะคะ สมมติ 5 ปีก็คือ 60 งวดใช่ไหมคะ อันนั้นก็จะได้ค่างวด แล้วก็ลูกค้าซื้อรถมือ 2 ก็อย่าลืมคูณ VAT ด้วยนะคะ อีก 7%นะคะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าอันนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะยังงงนะคะ เพราะว่ารถมือ 2 เราไม่ได้คิด VAT จะ 7%รวมในราคารถเหมือนอย่างรถป้ายแดงนะคะ เราจะคิดจากยอดจัดไฟแนนซ์ค่ะ สมมติลูกค้าจัดไฟแนนซ์1ล้าน ก็จะโดน VAT 7%คือ 70,000 แล้วก็หารรวมในค่างวดอยู่รวมในยอดผ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ผ่อนรถยังไงให้คุ้มค่านะคะ จริงๆ แนะนำลูกค้าอาจจะต้องดาวน์เยอะนิดนึงก็คือทำให้ยอดจัดไฟแนนซ์น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ปิดก็คือปิดให้เร็วที่สุดนะคะ สมมติลูกค้าผ่อน 5 ปี ลูกค้าควรจะปิดภายใน 1-2 ปีแรกนะคะ เพราะว่าจะได้ลดดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ดอกเบี้ยรถต้องแจ้งก่อนว่าจะไม่เหมือนดอกเบี้ยบ้านนะคะ ดอกเบี้ยบ้านจะเป็นลดต้นลดดอกของรถจะเป็น flat rate นะคะ ลูกค้าไม่ต้องโปะนะคะ ก็คือให้เก็บเงินก้อนแล้วปิดให้เร็วที่สุดจะคุ้มค่าที่สุดนะคะ สมมุติลูกค้าผ่อน 5 ปีใช่ไหมคะ ปิดภายในแบบปี 2 ปีแรก สมมุติดอกเบี้ย100,000ลูกค้าปิดอาจจะเหลือแค่ 50,000 เท่านั้นเองนะคะค่ะสำหรับข้อมูลการจัดไฟแนนซ์รถมือ 2 นะคะยังไงถ้าลูกค้ามีข้อมูลหรือว่าอยากสอบถามตรงไหน หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ตรงไหนค่ะ ก็สามารถทักไลน์มาบอกจูนหรือว่าคอมเมนต์ทาง Facebook จูนได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย